ในคลิปนี้เราจะมาฆ่าตัวตายนะครับเพื่อเกิดใหม่ในโหมดธรรมดา ซึ่งเป็นระบบใหม่ของเกมที่จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนที่ตายไปแล้วได้นะครับบริเวณที่จะสามารถชุบเพื่อนได้ ก็จะ drop อยู่ตาม map ในโหมดทั่วไปนะครับใช้เวลาประมาณ 20 วิในการเกิดใหม่ คนที่ตายไปแล้วก็จะโดดร่มใหม่มาแบบนี้เลย ซึ่งผมจะใช้วิธีนี้ในการจัดการคนแคมป์ที่แคมป์อยู่บริเวณต่างๆ อย่างเช่นปล่องหรือว่าโรงงานครับในขั้นแรกเราก็จะสังเกตก่อนว่ามีคนแคมป์หรือเปล่า เพราะว่าในโหมดธรรมดามันจะไม่ค่อยมีคนแคมป์10 ตา 5 ตานี่จะเจอครั้ง 2 ครั้งครับ พอเราสังเกตแล้วว่ามีคนแคมป์เราถึงจะตายเกิดใหม่เพื่อมาเจอพวกเขานะครับ
เฮ้ยเกิดอยู่ใกล้ๆพี่
ยิงผมหน่อยครับ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ฆ่าตัวตายก่อนนะ ไม่ยิงเลยเฮ้ยยิงดิ ยิงเนี่ยจัดพี่สักทีได้น้อง จัดดิเฮ้ย เออ ซ้ำซ้ำซ้ำเออ
ไปเร็ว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 พี่
เอาเลยเลยแบ็คบอกว่ามีคนแคมป์ข้างบนนะครับ2 คนนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมตายแล้วเดี๋ยวให้แบ็คไปชุบผมมา ดูว่าผมจะจัดการได้หรือเปล่า มีแค่หมัดนะถ้าเราเกิดใหม่ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสู้เขาได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูวิธีจัดการคนแคมป์แบบใหม่นะครับ แต่เป็นในโหมดธรรมดานะ โหมด rank ยังไม่เข้านะครับสำหรับที่ชุบ โอเค ผมมาแล้ว มาดูว่าเขาจะยังอยู่ไหม เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้ว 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 จัดเลยดีกว่า
จัดเลยพี่จัดเลยจัดเลย
จัดเลยดีกว่า นี่ครับวิธีจัดการคนแคมป์นะ
ยังพี่
ซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ในโหมดธรรมดานะครับสำหรับที่ชุบเกิดใหม่ เราต้องชุบใกล้ๆบริเวณที่มีคนแคมป์นะครับจากนั้นร่มก็จะกางให้เราจากข้างบนเนี่ยใกล้ๆบริเวณแคมป์หรือว่าใกล้ๆบริเวณจุดที่เราชุบนั่นแหละเฮ้ยมีอยู่ข้างบนหัวไอ้แบ็ค2 ตัวดูไว้กันเลยนะเฮ้ยลงอยู่พี่ว่าลงอยู่เว้ยมึงกระโดดเลยมึงกระโดดเลยแบ็คมึงกระโดดเลย
เฮ้ย เฮ้ยลง ลงกับผมพี่ลงกับผมตัวนึง
มึงกระโดดเลย ตอนนี้มีคนแคมป์อยู่ป่องนะครับ2 คนนะเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมก่อนแป๊บนึง ฆ่าไอ้นี่ก่อนเว้ยเอ้ยพี่ตายดีกว่าแบ็คพี่ตายดีกว่ามึงถอยเลยมึงถอยเลยเดี๋ยวพี่ตายเอง
ตายเพื่อผมหรือเปล่า ไป
จัดพี่หน่อยครับ จัดหน่อยครับ <laughs> กลางบาเรียทำไมวะมึงคิดว่ากูจะเหลี่ยมเหรอโอเคเดี๋ยวรอให้แบ็คชุบผมนะครับขึ้นไปนะใช้เวลาประมาณ20
ลงไปพี่
วินะครับพี่มาแล้ว
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วไปแล้วไปแล้วเสร็จแล้ว
มาแล้ว หันซ้าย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 โอเคถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่อุ้ยนี่ไง2 คน
เฮ้ยรีบๆขายอยากไปดู
แบ็คแล้วมึงตายนะกูจะรอดมันเอ้ยเอาทำอะไรครับทำอะไรเหรอครับ
เอาอะไร
ทำอะไรเหรอครับทำอะไรเหรอครับ
เอาอะไรครับเอาอะไรครับเรียกของก่อนพี่เรียกมันก่อน
ทำอะไรกันครับ ครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรนะครับ อย่าชุบอย่าชุบเว้ยอย่าชุบเว้ย
เอ้ยอย่ายุบดิอย่ายุบดิอย่ายุบดิเอ้ยอย่ายุบอย่ายุบดิ
อย่าชุบอย่าชุบเว้ยอย่าชุบเว้ย ถอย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 เอาสู้สู้สู้ไม่ชุบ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  ไม่ชุบไม่ชุบ ไม่ชุบ
ไม่มีตาเลยนะ
งง
กำลังสบายเนื้อสบายตัวเลย
บินมาจากไหนวะ มึงโดดล่มช้าหรือเปล่าวะ โทษ
ก็อย่างนี้แหละ
ทีตกเครื่อง นี่ครับวิธีจัดการคนแคมป์นะตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นปล่องนะต้องชุบตรงนั้นนะครับข้างล่างตรงนั้นนะมันก็จะสามารถเกิดใกล้ๆปล่องได้แล้วก็กางร่มลงมาเลยนะครับโอเคต่อไปกันเลยนะครับ ดูนะว่ามีใครแคมป์หรือเปล่าเฮ้ยมีแคมป์หรือเปล่าเฮ้ยแคมป์ไหม
เฮ้ยบนหัวพี่มีบนหัวพี่มี
เฮ้ยแคมป์เฮ้ยแคมป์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 สามแคมป์สาม <laughs> ตายเลยดีกว่าตายเลยดีกว่าตายเลยดีกว่าอยากตายครับอยากตายครับ
ลงมาตายอะครับ
มันมีกับแก้ด้วยนะแบ็คนะมีกับแก้ด้วยนะ
ก็แค่
โอ้ยชกกันตายโอ้ยเต้นเต้นเต้น
เออ
เฮ้ยเจอคนละจัดผมที่ครับจัดที่ครับพี่ครับจัดเลยครับโอ้โหขอบคุณมากครับเร็ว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  เฮ้ยอย่าแอคทำไมวะ เร็วๆดิเฮ้ย มึงแอคทำไมล่ะแม่ได้ยิงคนนี่มันแอคจริงๆ
ไปแล้วไปแล้วแล้วกำลังไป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 
จัดเลยครับอยู่ขวานะอยู่ขวานะระวังระวังด้วยระวังมีตัวอยู่ขวา2ตัวเลย
ไปพี่ชาย
โอเคมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับพี่ครับ
ดู มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ครบเลยอยู่ครบเอาคนไหนก่อนดีนะ มาแล้ว จะเอ๋จะเอ๋ส่งความรักหวานชื่น <laughs> วิ่ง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  วิ่งไปซะด้วย <laughs> มึงมาดิมึงมาดิ <laughs> วิ่งกันทั้งคู่เลย <laughs> หาเฮ้ยไอ้นั่นไปแล้ว <laughs> ไอ้กับแก่ตัวนั้น ไอ้กับแก่นั้นดีแล้วเว้ยโอ้ผมล้อเล่นครับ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 เอาผมเลยครับ
เออล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
เราผมแค่ล้อเล่นครับผมแค่ล้อเล่นครับผมแค่ล้อเล่นครับมึงฟาร์มอะไรรอเลยก็ได้แถวบริเวณนี้แหละ
ใช่ 2 นาทีนี่ประมาณนาที
เอาตายเหรอ เอา เรียบร้อยชกกันตายตัวนั้นเอากูด้วยเอากูด้วยกว่าโอ้โห
เอาใจเอาใจ
ใจตรงกัน ใจตรงกันซะด้วยโอ้
40 วิพี่40
โอ้
วิจุบได้
ไม่ทำอะไรแล้วไม่ทำอะไรแล้วไม่ทำอะไรแล้วขอโทษขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วนะอย่าตามมาไอสัตว์ <laughs> อย่าตามมานะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เจอกันเดี๋ยวจะขึ้นไปเจอเขาใหม่นะครับเราขึ้นไปเจอเขาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหาใหม่น้อง
เดี๋ยวพี่ไปหามานะน้อง
เดี๋ยวพี่ไปหาใหม่โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะครับเอาเลยแบ็ค
เอาแล้ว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 
มา ระวังด้วยนะ
เตรียมนะเตรียมนะ
มา
ไปเจอมันเลยพี่เพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
เจอกันอีกครั้ง อยู่วะอยู่มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้
ไปแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้วนะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเจอกันอีกแล้วนะเพื่อนนะเจอกันอีกแล้วนะ
เจอเลยครับเพื่อนเจอเลยเพื่อน
งงงงง บางคนยังไม่รู้นะครับสำหรับการชุบเกิดใหม่อย่างนี้นะยังไม่รู้ว่าทำยังไงหรือว่ามีระบบนี้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมดานะเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไปไหนล่ะจะไปไหน
วิ่งหนีวิ่งหนีคนโน่วิ่งหนี
<laughs> ไปนี่ ไปนี่แล้ว
อย่างจี้
โอเคพี่ตายแล้วนะแบ็ค มึงไปไกลเลยแบ็คมึงไปไกลเลยชกหน่อยชกหน่อยชกพี่หน่อยครับพี่อยากตายครับพี่อยากตายครับเอาชกหน่อยเฮ้ย เฮ้ยชกชก
มีคนแคมป์
ชก
มีคนแคมป์ไหมพี่
ชกเป็นบ่มี ชกเออชกชกชก โอ้ยช้าว่ะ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  ช้าช้าว่ะช้าว่ะช้า
เข้ามา
ใช่ใช่กูฆ่าทิ้งเลย
เอ้า
ช้าไงช้า ฆ่าผมหน่อยฆ่าผมหน่อยครับฆ่าหน่อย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 ฆ่า
การตายนี่มันยากขนาดนั้นเหรอ
ฆ่าดิเฮ้ยเออ แอค แอคว่างั้นแอคก่อน
เออแอคเร็วๆดี
เฮ้ยน่าตบจริงๆ
ไปนอนกับมัน ไปนอนกับมัน
ไปนอนกันนี่ครับตรงนี้นะแบ็คบอกมีคน2 คนนะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นอนเลยนอนเนี่ยนอนเนี่ยนะ
ใช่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 นอนอยู่นอนอยู่ เฮ้ยนอนนอนนอน โดดลงไปกลางวงแล้วนะกลางวง
กลางวงกลางวง
กลางวงเลย
กลางวงสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะนอนอย่างนี้จนกว่าเขาจะรู้ตัวนะ
ปลาทอดนะ
หลับปะเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแคมป์แล้วก็ไม่อยู่นะอาจจะวางโทรศัพท์ไว้หรือว่าทำธุระอย่างอื่นนะครับเขาไม่พร้อมที่จะเล่นประมาณนี้ <laughs> รอเข้ามานะว่าเขาจะตกใจไหม <laughs> ตัวนี้เป็นในโหมดธรรมดานะครับในสร้างห้องไม่มีนะบางคนอาจจะคิดว่าเราสร้างห้องหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นในโหมดธรรมดาสร้างห้องไม่มีที่ชุบแบบนี้นะครับ <laughs> จ่องจ่องจ่อง <laughs> ผมคิดว่าถ้าเขารู้ตัวผมจะชกเลยนะผมไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ตื่นเพื่อนตื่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 นมีคนมา
ตื่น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 
ตื่น ตื่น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 
<laughs>
ตื่นเพื่อนตื่นมีคนมาตื่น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 
ตื่นตื่นตื่น
เหลือไว้คนนึงแล้วกันเหลือไว้คนนึงแล้วกันเหมือนจะมีคนมานะครับ มีโดนเปิดตำแหน่งนะโอเคผมนอนไว้ดีกว่าเดี๋ยวโดน
พี่ระวังระวัง
ไม่มาเหรอเอามาแล้วมาแล้ว
อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาชุบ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 
ตื่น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 ชุบชุบชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน
ย่อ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 เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เออเพื่อนเพื่อนกันหรือเพื่อนกันเออแชมป์
ปลุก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  นอนนอน
เออนอน
นอนต่อนอนต่อ
เออนอนแล้วนอนแล้ว
แป๊ะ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  ตบเซนหน้า เสื้อชมพูก็น่าจะมาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนชุบแล้วเขาก็ยืนนะจากนั้นเขาก็นอนแสดงว่าเข้ามานะตื่นตื่น
ตื่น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 
ตื่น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 
ตื่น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 
ตื่น ตื่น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 แล้วตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่น ตื่นแล้วตื่นแล้วเออ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว มาไปทีนี้ไป
พี่ต้องต่อยผู้หญิง
ไปไหมเนี่ย
ตื่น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 ดูดิมันจะมาไหม
อ่ะทีนี้มาไว้คนเนี้ย
มาไหม
รู้สึกว่าคนนี้จะยังไม่มานะครับอ่ะเอามาแล้ว
เอามาแล้วเออมาแล้วเออ
เดี๋ยว เล่นเสาเครื่องปะเนี่ย เล่นเสาเครื่องปะเนี่ย
เล่นสองเครื่องแน่
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ชุบ <laughs> ได้
โอ้โหเยอะอยู่นะ อาจจะลงก็ได้ไหม เราจะลงเป็นตัวอย่างมันก่อนไง เนี่ยทำอย่างนี้นะน้องอะไรเงี้ย ตัวอย่างที่ไม่ดี ไม่ <laughs> มีใครลงเลย <laughs> คือต้องบอกว่าในธรรมดาเนี่ยมันคนไม่ค่อยลงกันนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้จะแคมป์ทำไมครับประมาณนั้น
นี่ไม่ดี
ก็เอ้ยอ้าว <laughs> มีคนที่ทำตามตัวอย่างที่ดีเว้ยตัวอย่างที่พี่ทำมันดีแล้วเว้ยตอนเนี้ย
เมีย
แบ็คพี่จะยื้อเวลาถ่วงเวลาสักครู่นะมึงฟาร์มรอเลยอุ้ย ได้เราเห็นดีกันเราได้เห็นดีกันและจังหวะนี้
ไปพี่ชาย
มาแล้วเอาเฮ้ยหันไม่ได้
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
หวังว่ายังอยู่นะเฮ้ยแบ็คเห็นมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม มึงเห็นไหม
<laughs> ไหน
มันโดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้วแต่มันล้มแต่มันล้มโดดเหรอ
นี่
หนี
คนเดิม เฮ้ยเลือดน้อยอยู่พี่เลือดน้อยอยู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 ่เออต่อยเลยต่อยเลย
อะไร เอาไง แอะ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  แอะแอะ
ไอ้เมื่อกี้ทำ
เอาไว้นี่ก่อน
ก่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเออ
ลงทำไมลงทำไม ฮะ
มาทำไม
ปั๊บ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 
เอ้ย
ดูทีนี้ดู
ดูต่อยใครเมื่อกี้
ไว้
เอา ดูไว้ดูไว้
ไอ้เหี้ย กูกำลังแอคเลย
ดูไว้ดูไว้
ไอ้เหี้ย